เข้าซอย27นะหมู่บ้านสีเพชรอ่ะ
มันแจกแต่ถนนใหญ่
มันก็ไม่เข้าอีกผมบอกว่าอย่าไปแจกไอ้ตรงไอ้ชุมชนนะเพราะว่าชุมชนนะเวลาพวกเราไปเขาไม่ให้เรา
แจกแต่ถนนใหญ่ ใช่เขา
เพราะว่าเขา
เขาไม่ให้เรา
แจก
คนมาเขาคนอื่น
เขาไม่ให้เรากิน
ไม่เราคนอื่น
เขาไม่ยอมให้เรากินน่ะ
เอาไม่ให้เลยใช่ไหม
ไม่ให้เลยเขา
เหรอ
อ่ะเขา
บอกว่าต้อง
รู้เขาเราไม่ได้
ลงบันไอ้อะไรของเขาอ่ะต้องจดอ่ะ
ทะเบียน ลงทะเบียน
เนี่ยมันมา
มีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นี่เดี๋ยวนะป๋องก็เอาไปลง
เนี่ยเขาลงทุกวันอะถ่ายอะไรแล้วก็
เนี่ยที่หลังต้องบอกเขาสิ
บางคนก็เข้าไปดูเขาก็บอกต่อไงว่าตรงนี้ไม่มีใครมาช่วย
108 เมื่อวานนี้ผ่านมาก็ไม่มีเบอร์ที่หลังเอาเบอร์ไว้ เรามันมา108วันนั้นมาแจก
เรา6 คนนะไม่มีกินเลยวันนั้นอ่ะวันนั้นกินแล้วท้องเสียด้วยไม่กล้าโอ้ออกมาไม่ได้เลยอ่ะข้าวนี่นะเราก็เก็บกะว่าเก็บเขาบอกว่าอย่าเอามากที่เขตอ่ะ
ใจเลยมาเพื่อนมากันของไม่มี
อย่าเอามากแล้วตอนมื้อเย็นเรากินอะไร
ของหมดตั้งแต่นั่น
เราก็ต้องเอาไปตากผึ่งลมไว้ให้มันไม่บูด
แต่ยัง